นั่นเนี่ย
เออขึ้นบ้านขึ้นบ้านนั่นนี่
ก๊อต อย่าว่าอันนี้บักหลาก็กินผู้เดียวได้
มันไม่สมุดเลยนะเนี่ยสมุด
สมมติเอาวาดอันเดียวแล้วก็กลับบ้านเอาก้าววาดรูปกวาง
ฮะ
กวางเนี่ย
บ้านผู้กลางกวางกวางกวาง
กวางกวางไม่ใช่กลาง
โอ้
กวาง
เออ
กวางกวางแดนบัดกวางแดนบัด
เออ
กวาง
กวางแดนบัด
เอาเขียนกอไก่ดิเขียนกอไก่ดิ
กวางแดนบัด
กอ
เออ
กวาง
กอไก่กอไก่กอไก่
นั่นโอ้งาม นั่นงาม
ขอไข่อยู่ในเล้า
กอ เอาแม่
เออให้เลยให้เลยมันเป็นคู่มันคู่จะเว้ามันเป็นคู่จะเว้ามัน
เออ มันจะขาดของพี่กุ๊กกิ๊ก มันจะขาดของพี่กุ๊กกิ๊กนั่นน่ะเอาพอก่อนปะ
อย่ากวนอย่ากวน
ขี่ได้ยังไงเออแม่
ก็เอ๋ยก็ไก่กันก็เอ๋ย
พี่กุ๊กกิ๊กเนาะ
บ่ให้เว้าบ่ให้เว้าเทียเขาสมาธิเขาบ่ขาด
อืม เอาเขียนกอไก่แล้วมันจะขาดของพี่กุ๊กกิ๊กเนี่ยพี่แก้มเนี่ยพี่แก้มมึงอยู่นี่เห็นป่ะเนี่ย
เขียนกอไก่
เย่ เบิ่งเดี๋ยวเย่แก้มเบิ่งอยู่เนี่ย
กอไก่
เย่อายเบิ่งอยู่เนี่ย
กอ ไก่
ครับลูกชายกำลังเขียนหนังสือครับ
งามแต่ว่า งามแต่ว่างามแต่ว่า
กอไก่
พ่อตาเป็นคนสอน
กอไก่
ไข่แดนนะพุ่น
กอไก่
คือจังสีเป็นจะติดโควิด
กอ
เก้าเก้าเก้าเอาเขียนไข่ให้ดูดิไข่ไก่
ไข่ไก่เขียนยังไงไข่ไก่
เอ้ยเราเปิดหน้า
พอแล้วอย่าเปิดไปอย่าเปิดพอแล้วหน้านี้แหละ
เนี่ยเขียนตรงนี้
เขียนตรงนั้นตรงนี้
ใครรู้ไงล่ะใครรู้ไงเลย
อ่ะไข่ เขียนไข่ไก่ดิ
อ๋อ
โอ้โอ
ไข่งาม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 ตบมือตบมือเร็ว
ไข่ ไข่อะไร
ไข่อะไรลูกไข่อะไร
ไข่นกกระถาม
น่า
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาไม่ใช่ไข่นกกระถาม ไม่ไข่นกกระถาไข่นกกระทาพูดใหม่ดิ
ไข่นกกระตุด
โอ้ ไข่นกกระตดนะครับลูกชายเรียนพิเศษครับพ่อตาสอนมาเลย อันคุณครูกุ๊กกิ๊กคุณครูแก้มคุณ
เอา เอา
กี่โมง
นั่นถามตายังม่วงแล้ว
โอ้ย
เออ
เที่ยงแล้วเอา
เที่ยงแล้วตาว่าเที่ยงแล้วเรากลับไปก่อนปะ
บ่ทันกราบให้ดูนี่นะ
ไม่กลับ
ให้
เดี๋ยวพี่กลับแล้ว
เอาอย่าบอกน้อง
จะบอก
อย่า
ไม่เป็นไรให้น้อง
น้อง
พูดอย่างนั้นอย่าพูดเรียกก่อนแป๊บนึง
เล่นก่อนก็ได้ลูก
พี่น้อง
พี่ไม่กลับ
กลับเดี๋ยว
เอาพี่ ไปไหนแล้ว
มาก่อน
พี่ก๊อตมานั่งฟังน้องก่อน
มาฟังน้องก่อนเดี๋ยวฟังครูก่อน
พี่ เอาพี่ดึกต้องกลัวเนี่ยหาพี่ก่อนหาพี่ก่อน
มาฟังครูก่อน มาฟังครูก่อนมาฟัง
หา
พี่
ครูก่อน
พี่ก่อนแล้ว
ก๊อต
มาฟังครูก่อนเร็ว
พี่ก่อน
พี่ก๊อตมาหาน้องก่อนแล้วเนาะ
มาฟังครูก่อนฟังครูพูดก่อน
เออ
เอาครูก่อน
ครูก้าวนะครูก้าวอีสอน
ครูเก้าจะสอนถึงมาครูเก้าจะสอน
เนี่ยมาตรง
ครูเก้าจะสอนเร็ว
ก้าววาดควายดิ
ควายคานู
วาดควายธนูดิ
โน่โอ้คือแท้ว่า
อืม
บ้านป้าของวัวสา
เออปากกระป๋อง
ป้าของวัวสาป้าของวัวสาป้าของ
เว้ยรูปใครน่ะ
ลองดูสิไอ้ก๊อตมันวาดเหมือนเจ้าของเลย
พี่
ก๊อตเห็นไหม
โอเคนักเรียนนะครับ นักเรียนน้องก้าวอยู่ชั้นอนุบาลไหนแล้วครับบอก
บ้านสองแม่
ไม่อนุบาล3แล้ว
เป็นบ้าน
อ่ะชื่อจริงชื่ออะไรบอกหน่อยเด็กชายอะไร
เด็กชายอะไร
มีพันธุจะพายมีพันธุ
เออ
เด็กชายพีรพัฒน์
กูกา เอาพ่อน้องเขียนอะไร
นะ อ่ะพอแล้วพอแล้วโอเคเก่งมากตบมือหน่อ
ตรงนี้น้องหน่อ
ย
ย
เก่งมากอย่าตบแต่พี่เด้อ
เฮ้ย
โอ้อย่าตบแต่พี่อันคุกกิ๊กเด้อ โอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
ยังไม่ให้เนี่ยโอ้
บ๊ายบาย
น้องก้าวมาเรียนรู้นะครับวันนี้ครับเอ้าสวัสดีครับก่อนก้าว
สวัสดีครับ
นี่ครับ